คุณคิดว่าเรามาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไง เพราะกรรมเก่า เพราะเรากาดตก
ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก
เพราะผู้นำโง่
โง่ก็ไปไปหาเองคำตอบอะเธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่ามกลางปี่กลองและเสียงนกหวีดของการประท้วง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรัฐประหาร ประกาศยึดอำนาจจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ปลายกระบอกปืนของนายพลชนชั้นนำ ประหารเสียงของประชาชนหลายล้านคนที่เลือกรัฐบาลพรรคเพื่อไทยลงอย่างไม่ใยดี โดยอ้างว่า
เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ซึ่งมันติดขัดด้วยกฎหมายด้วยรัฐธรรมนูญ นะด้วยอะไรล่ะปัญหาความขัดแย้งซึ่งรัฐบาล ที่แล้วแก้ไขปัญหาไม่ได้
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นยุคของรัฐบาลที่ไม่เห็นหัวประชาชน ยุคที่เราคิดว่าไม่นาน
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
แล้วกูทำยังไงวะ ปัดโธ่
ที่ทำงานบนภาษีประชาชน จากการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือกำจัดผู้เห็นต่างทางการเมือง จากการบริหารที่เอื้อประโยชน์นายทุน ขุนศึก ศักดินา มากกว่าประชาชนเจ้าของประเทศ แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดได้เกิดขึ้น เมื่อวิกฤตโควิด สิบเก้า มาเจอกับรัฐบาลที่ไม่เห็นหัวประชาชน โรงพยาบาลสนามตั้งช้า คนรอเตียงจนตายคาบ้าน รอการเยียวยาจนต้องกรอกยาฆ่าตัวตายหน้ากระทรวงการคลัง จะแปลกอะไร เพราะนายกที่เรามีไม่เคยเห็นหัวประชาชน เราคือตัวเลขที่เขาต้องปั้นแต่งเพื่อแสดงผลงาน เราคือลูกน้องใต้บังคับบัญชาที่เขาจะต้องสั่งให้อยู่ในระเบียบไม่แตกแถว
เมื่อไรก็ตามที่เราหย่อนวินัยเมื่อเราหย่อน เอ่อ อะไรล่ะ การประพฤติปฏิบัติตัวที่ไปสู่ความสนุกสนานสะดวกสบายจนเกินไปนั่นแหละครับเราก้าวไปสู่ความประมาทแล้ว
เราไม่ใช่เจ้าของประเทศ แต่เป็นพวกเขา ผู้นำตายเราจะรอดกันหมด สวลากตั้งที่มีวาระห้าปี จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้อีกหนึ่งสมัย จะเป็นประวิตร
อะไรนะ
อนุพงศ์ หรือธรรมนัส
มันคือแป้ง
ใครจะอยู่ใครจะตาย เราจะอยู่กับระบอบประยุทธ์ สิบสาม ปีเต็ม ทั้งหมดนี้มาจากจุดเริ่มต้น ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่ายอมให้คณะรัฐประหารขโมยอนาคตของคุณ เจ็บ แล้วจำ